ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming นะครับก็วันนี้ไม่ได้มาอยู่ในเกม Tower Defense แต่อย่างใดนะครับวันนี้พี่แคทก็อยู่ในเกมใหม่นะครับไม่ใช่เกมใหม่หรอกครับคือเกมที่พี่แคทเล่นเกมใหม่นั่นเองนะครับก็เบื่อแล้ว Tower Defense ก็ขอมาดูเกมอื่นกันบ้างนะครับอันนี้ก็คือเกม Raise Animals นั่นเองนะครับน้องๆซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเล่นแล้วนะครับส่วนตัวพี่แคทยังไม่เคยเล่นนะครับตอนนี้ก็เป็นอัปเดตที่ 4 แล้วด้วยพี่แคทก็ยังไม่เคยเล่นเลยวันนี้จะมาลองเล่นกันว่าเป็นเกมแบบไหนเนาะโอเคเรามาลองดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็ ดูเหมือนจะเป็นเกมแนวโอ้ย ต้องไปซื้อสัตว์ก่อนใช่ปะ โอเควิ่งไม่ได้แล้วไงไปซื้อกด buy ได้นะครับแล้วก็ซื้ออาหาร โอเค ทำไงต่อเอ่ย โอเคแล้วก็ไปที่ฟาร์มนะฮะอ๋อเป็นการให้อาหารสัตว์ เลี้ยงของเราโอเค ให้แล้วก็จะ กดเล่นได้โอเค อ๋อมีการเลี้ยงสัตว์นะเป็นการขี่สัตว์เลี้ยงสัตว์นะน้องๆคือพี่แคทเห็นผ่านตามาแล้วแต่ว่าพี่แคทไม่เคยมาเล่นจริงๆเหมือนเกมนี้เนี่ยมันเคยเปิดในมือถือนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะเหมือนเคยเปิดในมือถือนะเดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไงวิธีการเล่นก็ WASD ปกติเลยนะแล้วยังไงต่อ แล้ว ให้กด E jump โอเค กด E แค่นี้โอ้ what <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค กด E อ๋อห้ามชนเหรออ๋อนี่ชนนะ โอเคใจเย็น โอเคต้องใจเย็นนะฮะ แล้วไงต่อกดยังไงอะ New อ๋อรอนะ โอเคมันก็จะมีสิ่งกีดขวางทั่วไปเลยนะแต่ว่า speed ค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะน้องๆนะ ให้กด E jump นะ โอเคแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เลยเหรออ๋อโอเคแล้วก็รอเป็น หัวใจนะครับถ้าหัวใจขึ้นเต็มก็แสดงว่าเราจับสัตว์ตัวนั้นได้เนาะใช่ปะ โอเค ก็ดูไม่ยากนะเกมง่ายๆชิวๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่เกมที่เราจะเล่น auto ได้นะน้องๆอุ้ยเสือเสือเสือเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับตัวนี้ก่อน แล้วยังไงต่อถ้าจับได้คือ เราจะได้สัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงงี้หรอ โอเคได้มาแล้วเด้งเลยนะฮะ อ๋อเราจะได้ เดี๋ยวบั๊กไปเนี่ย โอเคอ๋อเราจับได้เราก็จะเอามาอยู่ในนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงซึ่งสัตว์เลี้ยงทำอะไรได้ มีบอกหรือเปล่าอ๋อเป็นการบอก อ๋อเป็นการเก็บนะครับก็จะได้เงินนะครับได้เงินแล้วก็เป็น อาหารได้เงินเนาะ ได้เงินแล้วก็เลี้ยงได้นั่นเองครับก็แต่ละตัวเนี่ยก็ให้ไม่เหมือนกันนะอย่างบัวเนี่ยก็ให้100นะครับใน30วินาทีส่วนตัวนกกระจอกเทศเนี่ยให้130เนาะโอเคเดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เป็นนกกระจอกเทศเนี่ยเป็นตัว speed ที่สูงกว่าควายนะครับนกกระจอกเทศอยู่ที่23เลยนะโอเคเดี๋ยวลองดูกัน โอเคเดี๋ยวเราลองจับดูจริงๆว่ามันเป็นยังไงเนาะเมื่อกี้เราเสร็จโหมดฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะน้องๆเราเสร็จโหมดฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราอยากได้คือมันจับปั๊บมันเล่นต่อเรื่อยๆไม่ได้เลยเหรอแล้วค่อยมาทีเดียวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราต้องใจเย็นนะ โอเค คือถ้าเราอยากจับคือก็โดดค้างเหรอ หรือว่า ไม่เห็นวงอ่ะ เอ๊ะ หรือว่า อ๋อต้องเข้าไปในวงก่อนนะฮะ โอเคเข้าใจแล้วเราต้องอยู่ในวง มันจะมีวงขาวๆเมื่อเราเข้าไปใกล้ๆเนาะ มันจะมีวงขาวๆให้ดูนะครับน้องๆคือถ้าอยู่ในจุดนั้นแสดงว่าเราสามารถกระโดดได้นั่นเองโอเคพอเข้าใจแล้วตอนนี้เราได้ซีบรานะครับน้องม้าลายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่มีไอ้พัสสีอะไรเหรอ อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าต้องรอก่อนโอเคน้องเสือมาอย่าดูสิ ว่าจะจับได้หรือเปล่าโอเคเปลี่ยนละตอนนี้เราได้น้องเสือ ก็ ก็ไม่ได้มีความยากหรือว่ามันจะยากตอนไหนเอ่ยเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะอาจจะยากตอนนี้หรือเปล่าคือสัตว์ค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะน้องๆแต่ว่าพี่แคทก็จับได้นะเสือคือโอเคก็ชิลอยู่ตอนนี้400กว่าแล้วนะ โอเค จับได้ไหม จับได้แล้วไงต่อจับงูต่อ โอเคจับงูเป็นยังไงงู อุ้ยทำไมงูช้าจังอ่ะ โอเคงูก็ได้นะแล้วยังไง passive มี passive ด้วยนะน้องงู คืออ๋อโอเคจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะสำหรับงู อย่าพึ่งแล้วกันเปลี่ยนตัวก่อน จับไปก่อนนะจับไปเรื่อยๆนะน้องๆคือยังไม่รู้ว่าแต่ละตัวทำอะไรได้นะหลักๆคือเราน่าจะต้องการเงินก่อนหรือเปล่าโอเคเราจับนกทำอะไรได้บินได้ปะเนี่ย โอ้ โอเคกด spacebar แล้วเราจะกระโดดนะโอเคแบบนี้ก็ดูน่าสนใจขึ้นนะ แล้วกดไปแล้วนกยังไม่ทันได้เลยนะยีราฟค่อนข้างที่จะช้านะ เหมือนที่ดูตอนนี้เนี่ยจะตัวที่เร็วที่สุดน่าจะเป็นนกกระจอกเทศนะน้องๆคือ speed 23เนาะตอนนี้เราวิ่งได้700เมตรแล้วแต่ว่าโอ้โหตัวนี้ช้ามากทำไง กดอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ โอ้โหโคตรช้า ช้าจริง มาเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมาลายโอเคเข้าใจละเดี๋ยวเราจับก่อนเผื่อมันได้เงินเยอะไม่ใช่อะไรหรอก จับก่อนโอเค โอเค โอเค spacebar คือการกระโดดนะฮะน้องๆกระโดดออกจาก สัตว์เลี้ยงนะทำให้เราเนี่ยน่าจะขว้างไกลขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปกติก็จะถ้าอยู่ในวงก็สามารถกดได้เลยนะครับถ้าอยู่ในวงรัศมีของการจับเนาะมันก็จะการันตีมากกว่าแต่ว่ามันก็จะช้านะบางตัวคือช้ามากนะน้องๆเห็นไหม คือถ้าเรา ขี่มาโดดเนี่ยมันก็จะเร็วกว่านั่นเองนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเหมือนจะเป็นพื้นที่ใหม่นะเป็น jungle น่าสนใจอยู่นะโอเคเราเจอนกแล้ว เดี๋ยวเราต้องโอ้จระเข้จระเข้เอาจระเข้ดีกว่าพี่แคทว่า โอเคโดดมาจับเลยแบบนี้จระเข้มีอะไรอ่ะ กินสัตว์เลี้ยงที่อยู่ข้างหน้าได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับไปก่อน นะโอเคงูนี่มี passive นะเหมือนจะมีตัวหลายตัวค่อนข้างที่จะดีนะมี passive ด้วยเนาะ อันนี้จระเข้เหมือนจะไม่มีนะแต่ว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงในภูมิภาคนี้หรือว่าภูมิประเทศนี้นะครับก็เลยเป็นตัวใหม่นั่นเองเสือนี่ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะ เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาเสือแล้วกัน ไป มีใครเล่นบ้างเนี่ยก็เพลินๆดีอยู่นะน้องๆ คือก็สามารถคลายเครียดได้นะเวลาเบื่อ Tower Defense เนาะมานั่งจับสัตว์อะไรแบบนี้เนาะ โอเคไม่ยากนะเกมนะครับ ค่อนข้างที่จะชิลนะครับสำหรับพี่แคทนะชิลมากเลย โอเคอีกนิดนึงเราจะได้สัตว์เลี้ยงมีเร็วกว่านี้ปะคือมันช้ามาก ช้าจริงๆนะถ้าเราโดดเนี่ยมันน่าจะ สู่ขิดแน่เลยเดี๋ยวเราต้องเอาตัวอื่นก่อนโอเค เดี๋ยวเราจะเอางูนะพี่แคทว่าเราน่าจะตามไม่ทันหรอก ฉะนั้นเราจะเอางูโอเค แล้วโอเคงูขึ้น speed มาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะ โดดแล้วเอาคิงคองโอเค เราได้คิงคองมาแล้วนะ แล้วไงต่อ มันวิ่งน่ากลัวมากเลยทางนู้นแต่ว่าเราต้องจับไปเรื่อยๆดูดิมันวิ่งเกาะเป็นกลุ่มคือถ้าเราชนนี่เราตายใช่ปะ โอเคไม่เป็นไรจับไปก่อนจับไปก่อน ใจเย็น โอเคยังได้อยู่นะฮะตอนนี้ 1,500 เมตรแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ยังวิ่งไปเรื่อยๆ ภูมิประเทศอันนี้คือเวลาใช่ไหมยังไม่เปลี่ยนภูมิประเทศเนาะเหลือนกนะที่เรายังไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนก ตอนนี้เราได้คิงคองมาคิงคองนี้ทำให้เรา โดนขว้างไกลขึ้นหรือเปล่า อันนี้คิดเองนะเหมือนมันเคยเป็นเกมโทรศัพท์อ๋อคิงคองมี2ชีวิตงี้อ๋อ มันเคยเป็นเกมโทรศัพท์นะครับน้องๆอย่างที่พี่แคทบอกนะครับแต่ว่าพี่แคทจำชื่อเกมมันไม่ได้แต่น่า จะชื่อคล้ายๆนี้แหละก็คือ มันสามารถจับสัตว์เลี้ยงในนั้นได้คือแต่ว่าเกมมันจะเร็วกว่านี้นะอันนี้น่าจะเป็นช่วงต้นเกมอยู่มันก็เลยดูช้าๆนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือคิงคองตัวนี้มี2ชีวิตนะครับก็คือถ้าเราชนแล้วก็ยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่นั่นเอง โอเค น่าจะใกล้แล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสัตว์แล้ว โอเคได้กอริลล่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่แคทจะจับ เฮ้ยถึงวะเนี่ยถึงวะเนี่ย โอ้โหได้ 2,000 เลยนะฮะ โอ้โหแล้วไม่ไปกดนะลืมกด E นะน้องๆโอ้ แล้วไงต่อได้มาเราก็เอามาเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงสูงสุดกี่ตัว แล้วก็เอามาเลี้ยงโอเค โอเค มันเลี้ยงด้วยกันได้อยู่ใช่ปะ น่าจะได้นะ อ๋อแล้วก็มีข้าวมี จระเข้นะไม่ได้ทำร้ายกันเนาะ อันนี้เราก็สามารถเลี้ยงได้สูงสุด15ตัวมันก็จะให้เงินเรานะเงินในที่นี้เอาเราไปทำอะไรได้บ้าง มี อันนี้เป็นสัตว์นี้ซื้อได้ปะ หรือว่าขาย อ๋อซื้อได้นะเป็นลูกเป็นงูเป็นอะไรพวกนี้นะเป็นเสืออ๋อไม่มีในสต็อก เป็นจีราฟพวกนี้นะคือไม่มีในสต็อกแต่ว่าน่าจะต้องเปิดให้ได้ก่อนหรือเปล่า โอเคแล้วก็จะมี spin นะครับ spin wheel เนาะ ได้อะไรเป็น เงิน100,000เอามาทำไมเนี่ย โอเคได้เงินมา100,000แล้วก็มีการขายแล้วก็มีอาหารสัตว์มีกาชาด้วยนะน้องๆกาชานี้ทำอะไรได้เอ่ย เป็น ไหนดูซิ lasso คือ อ๋อโอเคเป็นน่าจะเป็นเชือกนะ lasso คือพี่แคทมีอยู่300เพชรนะครับก็คือเรามีโอกาสได้ lasso ตัวดีแล้ว lasso นี้ทำอะไรได้ปะ lasso คือ อ๋อระยะเพิ่มขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวลองเปิดสักอันหน่อยแล้วกันจะมี zoo customize ด้วยนะเป็น skin เอ้าไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่แคทกด zoo customize นะ อ๋อ cosmetic งี้เหรอ อ๋อโอเคเป็น zoo เป็นสัตว์นั่นเองโอเคไม่เป็นไร ก็เป็นรั้วนะแต่ว่าพี่แคทว่าตัวนี้น่าจะสนใจกว่านะคือตัวสตาร์ทอัพเนาะเรามีอยู่300เพชรเดี๋ยวเราลองเปิดดูกันว่าเราจะได้ lasso แบบไหนนะครับก็มีโอกาส 1% ในการได้ Prime Lasso แล้วก็ Dragon Loop แล้วก็ 10% จะเป็น Shadow Rope นะครับนอกนั้นก็จะเป็นกีกี้ทั้งหลายโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดดูกันครับมา เป็น อุ้ย ยู เท่าไหร่เนี่ย 4% นะครับน้องๆพี่แคทเปิดอันเดียวได้เลยนะโอ้โห ระยะบวก23แล้วก็ power บวก4นั่นเองครับโอ้โหได้ lasso ดีซะด้วยนะครับ โอเค นะครับคลิปแรก EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเล่นสักตาหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปศึกษาระบบอีกทีนึงนะครับหลังบ้านนะเพราะว่าพี่แคทก็ไม่มั่นใจว่ามีระบบอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านอกจากจับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ไป ให้อาหารเลี้ยงสัตว์แล้วก็ฟาร์มเงินนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับถ้าน้องชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทเกมมิ่งด้วยนะครับอุ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อมีคนมาเที่ยวเหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์ นึกว่าอ๋อมาทริปหรอเป็นอ๋อนักท่องเที่ยวนะฮะ อ๋อโอเค ประมาณนี้จริงๆแล้วโอเคนะครับน้องๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์พี่แคทอีกรอบหนึ่งนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน EP หน้านะครับถ้าน้องชอบนะครับผมบ๊ายบาย